ด่วนที่สุดครับ คุณแตงโมนิดาต้องได้รับความเป็นธรรมล่าสุด DSI อนุมัติแล้วนะฮะให้มีการสืบสวนสอบสวน หรือคดีคุณแตงโมใหม่ทั้งหมด โดยวันนี้ครับ 22 มกราคม 2568 พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI มีคำสั่งอนุมัติให้ทำการสืบสวนสอบสวนคดีนี้ใหม่ทั้งหมดครับ โดยหลังมีผู้ร้องเรียนนะฮะให้สอบสวน แล้วก็ขอให้รับเป็นคดีพิเศษด้วย โดยระบุข้อความบอกว่าผู้ร้องเนี่ยเห็นว่ากระบวนการในการดำเนินคดีเกี่ยวกับการเสียชีวิตของคุณแตงโม นักแสดงสาวชื่อดังเนี่ยมีพฤติกรรมที่เป็นเงื่อนงำต้องสงสัยนะฮะมีเหตุเชื่อได้ว่าอาจมีกลุ่มบุคคลหลายฝ่าย ร่วมกันบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมทางอาญา โดยมิชอบด้วยกฎหมายนะฮะเพื่อช่วยเหลือบุคคลอื่น ให้ไม่ต้องได้รับโทษหรือรับโทษน้อยลง ล่าสุดย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ DSI อนุมัติให้มีการรื้อคดีคุณแตงโมใหม่อีกครั้งคุณแตงโมต้องได้รับความเป็นธรรม